นั่งกรรมทีภาวนานะเนาะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลมันบุญกุศลยางบ่เกิดทำจิตใจให้สบายสบายเนะนาะผ่านเหาพอทำจิตให้สบายให้นั่งทำทีกำหนดจิตดูกัรลมหายใ,ใจเข้าดูกัรลมหายใ,ใจออกเมื่อหายใ,ใ,ใ,ใจเข้าเาา กอหูแจงว่าเอาหายใจเข้าเาานั่งใหลับจาเบาเบายสบายสบายปรจองไปคิดเรื่องอนาคตปรจองไปคิดเรื่องอดีตนั่งกำทีง่ายในช่วงเวลาทุกเวลานล่งไล้คน ยังมองหาการนั่งสมาธิเป็นเรื่องของพระวิคุทุกวันนะแล้วการรวาดก็ดีเอามีความจำเป็นมากเ,เป็นอันใดํำใดต้องนั่ำสมาธิจุกวันจนให้มีสมาธิให้ปัญญาเกิด เอาประกอบด้วยกายวาจากับใจเพื่อพิคุก็ตา,ามกายกับใจขารบาชมองหาใจกายกับใจเอานางคำดีเป็นจังที่ทำให้หลายเพื่อทำให้โกจชนฟังเกิดขึ้น เป็นเดียวกันเนาะคนเฮาต้องกินข้าวทุกวันต้องอาบน้ำประจําทุกวัน,ออน,ท,วนทุกคืนเออต้องอคือการนั่งรำดีไปพร้อมกันมีมีจจตีพร้อมกันกินข้าวก็ให้หูกินน้ำก็ให้หูตื่นนอนก็ให้หูให้ระเนื้อเก่งสติตลอด ก็ให้ทต่ขาดท่วงใดท่วงหนึ่งคันต่ขาดปั๊บเอาขาดความเป็นคนเนาะสองปินของเฮากันตังจิตจังใจนั่งคำทีกินน้ำแล้วก็อยู่ยางเดินเดินแล้วนอนก็อหูเนาะมีเงื่อะไหลออก มาก็เข้ามาเขา,เขา,า,เขาก็ะจองอาบน้ำชำระสิ่งที่เหล่านั้นออกไปแล้วเข้าใจว่าเอาจองเอ็ดการบริหารใจให้สม่ำเสมอเสมอให้บุญกุศลบังเกิดขึ้นตลอดทุกวันเอ็ดจิตใจของเขาเขาะตลอดให้ิจใจของเขาเป็นธรรมะเป็นบุญ เอาจะมานั่งสมาธิจำกัดโลกโทสะโมหะให้เบาลงขันเฮายังมีโลกโลกทั้งสามเฮาก็ยังมีโลกอยู่โลกทั้งสามคือว่าราคาโทสะโมหะและโลภะความโลภนะ เาต้องจำกัดมันออกไปให้จิตใจคองใส่นี่คือบุญวันนี้เอากลมานั่งสมเธไว้ผ้เาเก่าใบเนาะแล้วกลับมานั่งสามาธิกำหนดจิตกองเฮาว่าวันนี้เฮาเอ,อางอยู่วันนี้เฮานั่งสมาธิแต่ลายสมาธิวันนี้เฮาเป็นผู้ที่ จิตใจบุญใจกุศลเอามาใจตองว่าเอาได้ทำบาปได้ทำอันใดแนวบรีออกไปให้ละทิมมันไปให้มาเลเนื้อเคืงบุญวิจารณาบุญการบววิจารณาบุญบุญจะบววสามารถเกิดกับเอาได้ นึกถึงว่าไม่เศร้าเฮาใส่บาตรก็ให้นึกถึงนึกถึงเฮาได้ไปนั่งขาวนานั่งสำดีก็ให้นึกถึงนึกถึงจะบ,บุญเท่านั้นอเอจิตใจของเหามีกายกับใจเหมือนกับพระภิโุนั่นเองอยง่างแต่ อาปิคูจองปฏิบาเจมทีเพราะว่ามีการเป้าหมายตรงตรงที่จะออกปวดเพื่องบงปณิพานเอาก็เป็นผู้ทีพัญญามจะเข่งปณิพานเอาจองเป็นผู้จิตใจกว้างขวางจิตใจเป็นบุญจิตใจเป็นกุศลนจิตใจที่มีเมตตา ผู้ใดสวนมนต์สมาธิภาวนาอยั่งใดสมาเเะมือใจก็ชื่อสำละใจให้สะอาดเกิดความโปร่งใสอารมณ์ก็ดีเบิกบานบ่มีความหุดคิดหดคิดโมโหบ่มีความโกรธบ่มีความเครื่องง่ายๆเพราะใจกองเฮาถูกสำละ ลางอะเรีปียบไปเรื่อยๆเอยๆเ,เนาะใ,ใจของเฮามีแต่ความสงบเย็นสบายเสียนสบาย,ย,บายอันจิตใจของเฮามันไปคีดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็ไปนืกอึคืองพุทธประลไปเรื่อนึกถึงบุญไปเรื่อนึึอเครืงภาขาวสะ,สะอาดคัน้าขาวพอสะอาด มันก็เกิดกิเลสตนัณหาจิตใจเศร้าหมองพันจิตใจของเฮามันข่าวสะอาดคือเมือนผ้าขาวข่าวสะอาดไม่บอกผ้าขาวพันหนาวไปเปีาา่มันเปืเอเ้อนมนกะมันก็เป็นจิตใจของเฮาก็เศร้าหมองไนอะ้จิตใจปรุงใส่ลดสบายเนาะไอ้เรื่อย ายความเคียดกลางกลางวนให,หมดไปใจใจฟองใสเบาสบายมีความสุขไปกับปัจจุบันแต่สำหรับผู้ที่เกเคยนั่งสมาธิภาวนาเลยมีความเครียดตั้งสมไว้หลายบ่งงูจักโตมุดคิดมุดงิดิีใจลำคาญ วิจัยอ้างวางวิจัยเศร้าหมองทั้งเศร้าและกระั้งเหงานะก็เลยบุญมันเกงพอเกิดนะเอาไปเอามามันก็เลยมีความโรกรธกากระเรื่องเกิดขึ้นนอนหเหาาพอมีการวิจารณาธรรมบางเครือกาคาตติ ั้งไปเลยก็มีแจ๋วจงใส่สติมีสติทุกวันทุกเวลาภาวนาเป็นประจำอยู่บ้านก็ได้อยู่วักดก็ได้เใจใจของเฮาสบายเพ่่นบาการนั่งสมาธิในชามกลางธรรมทานคือนั่งคัดสมาธิ แต่สำหรับผู้นางปึกได้ใหม่ๆอาจจะบอกคุ้นเคยกินเอากับพยายามปึกไปเชลานึงนาทีสองนาทีเนาะก็ให้พยายามปึกเอาเนอยาเล็ดอันเละน้อยเพื่อละเด็ดอจาละน้อยบ่จองนางเกินไปบ่ชจองงานเกินไป ใจจะไ่นั่งที่นั่งจะไปวอบังคับบังคับหลายไปกับดีเข่งไปหลายกับดีงานหลายกับดีไอ้นั่งพอดีพองามพอเมา่พอควันเนาะมันคืคนคุณกับใจกลาง ฝึกแล้วฝึกอีกนั่งให้นานๆานไปเองบางคนบอกคุณนเคยนั่งใจละห้านาทีก็มีรู้สึกว่าเมื่อยแล้วแต่พอทนไปผ่านไปหนึ่งนาทีสองนาทีก็นั่งให้นานๆานบางทานก็นั่งให้จนเศร้าจนกำ จังใตตังใจนั่งเนาะ